พี่น้องมามึงปลากระจ่อน เพิ่นปลูกไว้ มามึงที่หลังเพิ่น ตัดไปขายเพิ่นละจ้ะ ดอกสวยเนาะจ้ะดอกผักกระจ่อนมึงที่ละ สวยมาก ต้น เรียบเลย นี่ ปลูกเป็นแปลงเลยจ้ะ ผักกาดจอน หอมหรือผักเอียงนี่
กระเทียม
กระเทียม นี่ แปลงทางนี้ก็มี พี่น้องเอ๋ย หลังจากเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเนาะจ้ะว่างจากทำไร่ทำนา เพิ่นก็ลงสวนละจ้ะ ทำสวน นี่ มักแตง เพิ่นปลูกในบริเวณบ้านบ่กี่แถวเด้อจ้ะบ่กี่แถวห้าหกแถวจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ผลผลิต คือนี่ ออกลูกแล้วแตง นี่ นี่ แตง แตงแตงแตง พี่ พี่น้อง พอได้กินได้จ้ะเหลือเพิ่นก็ขาย แบบ ใส่แบบธรรมชาติเลยจ้ะเพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อจ้ะ ใส่ปุ๋ยแบบธรรมชาติ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ อ๋อหน่วยนี่ จะอ่อนซ่อน งามหลายพี่น้อง ดู โอ้ย ขยันปลูกขยันฝังพุ่นนะ พี่น้องสามสี่แถวเพิ่นก็พอกิน โอ้ย อันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงโน้น เป็น มดกัด <laughs> เป็นมดกัด แปลงบักทั่ว พี่น้อง มาดูมาดู ถั่วถั่ว โพดโพ ถั่วปีเด้อจ้ะ เฮ้ ดกคักดกหายดกขาด นี่ นี่ พี่น้องเอ๋ย ถั่ว ฝักกำลังกิน เป็นถั่วปีเด้อจ้ะบ่เป็นถั่วฝักยาวฝักเพิ่นจะสั้นๆจ้ะ นี่ค่ะ โพดโพ บริเวณ บ่ถึงงานนะจ้ะพี่น้องหม่องเพิ่นปลูกนี่ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบตารางวาแค่นั้นจ้ะ ไอ้นี่ ฟักทอง ก็กำลังออก ผลออกดอกออกผลนี่จ้ะ ผลเพิ่น อยู่ในพี่ ก็มีจ้ะ หลายอย่างค่ะ เพียบเลย ผักบุ้งก็มี ผักบุ้งจีนเพิ่นก็ขึ้นจนแก่แล้วเนาะ ผักบุ้งจีน เยอะแยะเลยจ้ะ พาชมสวนครัว สวนครัวเหลือก็กินจ้ะ สามารถ กิน แล้วก็เหลือก็กินเพราะว่าเหลือก็ขาย ได้เงินจ้ะ อาชีพเสริมหลังฤดูการทำนานะคะ นี่ก็ผักคะน้า ทางนี้จ้ะ ต้นใหญ่แล้ว สวนร่มรื่นมีทุกอย่างน่าอยู่มากจ้ะ นี่ต้นกล้วย จ้าคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ ยาวแล้วแนวแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ